สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม พุทธประวัติคลิปนี้นะครับเสนอตอน พระพุทธเจ้าท่านทรงเที่ยวแสวงเพื่อความตรัสรู้ครับ ทรงเที่ยวแสวงเพื่อความตรัสรู้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเราได้เที่ยวไปแล้วเพื่อแสวงหารสอร่อย คือเครื่องล่อใจสัตว์ของโลก เราได้พบรสอร่อยของโลกนั้นแล้ว รสอร่อยในโลกมีประมาณเท่าใด เราเห็นมันอย่างดีด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายเราได้เที่ยวไปแล้วเพื่อแสวงหาให้พบโทษคือความไร้กาจของโลก เราได้พบโทษของโลกนั้นแล้ว โทษในโลกมีเท่าใด เราเห็นมันอย่างดีด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายเราได้เที่ยวไปแล้วเพื่อแสวงหาอุบายเครื่องออกจากโลกของโลกเราได้พบอุบายเครื่องออกจากโลกนั้นแล้ว อุบายเครื่องออกจากโลกมีอยู่เท่าใด เราเห็นมันอย่างดีด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายตลอดเวลาเพียงไรที่เรายังไม่รู้เท่ารสอร่อยของโลกว่าเป็นรสอร่อยเครื่องล่อใจสัตว์ ไม่รู้จักโทษของโลกโดยความเป็นโทษไม่รู้จักอุบายเครื่องออกว่าเป็นอุบายเครื่องออกตามที่เป็นจริง ตลอดเวลาเพียงนั้นแหละ เรายังไม่รู้สึกว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวดามารพรหมในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดแลเราได้รู้ยิ่งซึ่งรสอร่อยของโลกว่าเป็นรสอร่อย รู้โทษของโลกโดยความเป็นโทษรู้อุบายเครื่องออกของโลกว่าเป็นอุบายเครื่องออกตามที่เป็นจริง เมื่อนั้นแหละเรารู้สึกว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวดามารพรหมหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ก็แลญาณทัศนะเครื่องรู้เครื่องเห็นเกิดขึ้นแก่เราว่าความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ภพเป็นที่เกิดใหม่ไม่มีอีกดังนี้ นี่คือตอนพระพุทธเจ้าท่านทรงเที่ยวแสวงเพื่อความตรัสรู้ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพุทธประวัติ คลิปนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ